สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับเคสตัดแต่งหนังหน้าท้องคะคุณผู้ชมไหนใครรอชมใครรอดูสำหรับเคสนี้บ้างนะคะเพราะเคสนี้เรียกได้ว่ามีในส่วนของหน้าท้องที่ย้วยหย่อนยานรอยแตกรอยงาค่อนข้างเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่นี่ค่ะคุณผู้ชมหลังตัดเสร็จทันทีโอ้โหเรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะเราถึงกล้าตั้งแคปชั่นว่าเกิดอะไรขึ้นกับเคสตัดแต่งหนังหน้าท้องเพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไหนใครรอดูใครรอชมใครอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าก่อนตัดเป็นยังไงแล้วทำไมหลังตัดถึงออกมาเป๊ะมาเนียนมาสวยมาปังขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้ามาแล้วนะกดไลค์ให้น้องข้าวค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะสำหรับเคสนี้นะ
ใช่แล้ว
คุณพยาบาลเนี่ยกำลังปิดแผลให้ดูกันแบบนี้เลยโอ้เรากล้าแบบถ่ายไลฟ์สดกันแบบนี้เลยนะ
อื ม ให้ดูกันแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าของเรานั้นไม่มีอะไรต้องปิดบังแอบแฝงนะครับผมนะครับเพราะว่าทุกอย่างก็คือให้เห็นแบบนี้เลยไม่ต้องผ่าน
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
Photoshop ไม่ต้องตุงไม่ต้องอะไรนะครับตรงก็บอกว่าตรงสวยก็บอกว่าสวยนะครับผมนะฮะเอวคอดมากนะครับผมแล้วก็แนวแผลเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับไม่กินพื้นที่ในการใส่เสื้อผ้านะครับของคุณลูกค้าที่มาตัดนะครับผมแล้วก็ลองสังเกตดูนะครับผมว่ารอยแผลเนี่ยอยู่นะครับผมเนี่ยชิดกับหัวหน่าวแล้วนะครับถ้าเปิดผ้าเขียวออกมานี่ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดมาได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ไม่ได้
ค่ะ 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 อุ้ย ค่ะ ใช่ ค่ะ ไม่ได้
นะครับผมแล้วส่วนของสะดือคุณผู้ชมครับอยากให้ดูสะดือสะดือเดิม
ค่ะ สะดือเดิม
สะดือเดิมเออสะดือเดิม
เออสะดือเดิมค่ะคุณผู้ชมคะดูสังเกตที่สะดือใหม่แบบนี้ก่อนนะดูที่สะดือใหม่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าสะดือเนี่ยเรียกได้ว่าเรียวรีสวยนะคะสะดือแบบนี้นะเรียกว่าสะดือทรงฮอลลีวูดนะคะคุณผู้ชมจากเดิมสะดือและหน้าท้องเป็นแบบนี้คุณผู้ชมจ๋าหุ่นเดิมคนไข้เป็นแบบนี้สะดือเนี่ยโอ้โหเล็กกระจิ๋วเดียว
ครับผม
และไม่มีความรีเลย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาคุณจูนคุณบอยนะครับผมนะฮะมีแฟนแท็กแฟนครับถ้าถ้าแฟนผู้ชายเรานะครับผมนะฮะท้องย้วยก็แท็กได้นะครับถ้าแฟนผู้หญิงเราท้องย้วยก็แท็กได้นะครับผมแท็กชื่อเพื่อนก็ได้นะครับผมนะฮะตอนนี้นะฮะเพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมนะครับศัลยกรรมของไทยนะครับผมแล้วก็โดยเฉพาะคิวคลินิกนะครับผมว่าสามารถทำให้รูปร่างนะครับผมของคนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปได้มากแค่ไหนนะครับผมด้วยหนึ่งนะครับผมก็คือฝีมือของคุณหมอจ้ำนายแพทย์ณัฐพลเป็นบอร์ดพลาสติกนะครับผมโดยตรงเลยนะครับผมสองนั่นก็คือเรื่องของการใช้เลเซอร์สแกนเนอร์เทคโนโลยีนะครับผมที่นำมาใช้ร่วมด้วยนะครับผมเทคโนโลยีพัฒนาไปความรู้พัฒนาตามนะครับผมนำมาใช้ก็เกิดประโยชน์กับคนไข้แบบนี้
ค่ะ อืม ใช่แล้ว ค่ะ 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 ใช่แล้ว
ได้ราคาที่สุดคุ้มไปเลยนะครับผมเริ่มต้นเพียง
ค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทและ
แต่บอกเลยว่า
อะไรนะ
ยังไงไหนเล่าเลย
และวันนี้คือวันสุดท้าย
ถึงเที่ยงคืนเหรอ
ถึงเที่ยงคืนนี้เท่านั้นถ้าคุณจองทันนะครับผ่าน
ค่ะ
ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 และผ่าน inbox นะครับผมใครที่คุยกับเจ้าหน้าที่ไว้หรือยังไม่ตัดสินใจรีบตัดสินใจคืนนี้เลยนะครับคุณจะได้ราคาเริ่มต้น เจ็ ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าถ้าเลยวันนี้ไปเป็นเป็นวันพรุ่งนี้ราคาจะปรับขึ้นแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แม่หนิงบอกว่าสวยมากเคสนี้
ขอบพระคุณนะจ๊ะ
เพราะว่ามีการเย็บรวบกล้ามเนื้อครับผมนะฮะในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับผมอ่ะคุณดูมุมข้างคุณจะเห็นว่าเหมือนคนที่ซิทอัพมาแล้วประมาณ
โอ้สุดยอด ค่ะ
แปดแสน
ใช่
ครั้งนะครับผมอืม
คุณผู้ชมสังเกตดูเลยนะคะคุณผู้ชมขาจากหน้าท้องนะคะที่มันย้วยหย่อนยันไม่มีมิติไม่มีอะไรเลยมีแต่รอยแตกลายงาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมขาจากป่องๆแบบนี้ตอนนี้กลายเป็นเรียบแบนและที่สำคัญมองมุมข้างแบบนี้เห็นมิติในส่วนของมัดกล้ามเนื้อได้เด่นชัดมาก
ใช่แล้วครับ นี่คือเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับของคุณหมอจำนะครับผมที่จะเข้าไปทำงานลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อนะครับผมในการที่จะแกะสลักกล้ามเนื้อครับทำให้เห็น
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
texture นะครับผมในส่วนของลายกล้ามเนื้อที่ชัดเจนแบบนี้
อู้ ค่ะ
รวมถึงสะดืออยากจะให้คุณสังเกตดีๆนะครับผมว่าสะดือของเรานั้นสามารถ request ได้ เคสนี้บอกว่าไม่อยากได้สะดือกลมแล้วค่ะหนูอยากได้สะดือเรียวแบบนี้เราจัดให้รวมถึงรอยเย็บนะครับผมเป็นไหมเย็บที่อยู่ซ่อนอยู่ด้านในเจ็ดวันตัดไหมนะครับผมไม่เห็นรอยไหมเลยนะครับผม
ค่ะ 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 อ่า นี่ เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะไม่มีนะคะถ้ามองอย่างนี้ไม่มีเห็นรอยเย็บใดๆทั้งสิ้น
ไม่เห็นรอยเย็บเลย
นะคะคุณผู้ชมคะรอยเย็บเนี่ยเราจะซ่อนไว้ข้างในสะดือค่ะไม่มีการเย็บออกมาด้านนอกนะคะคุณพี่คุณบอกว่าสวยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณผู้คุณค่ะคุณผู้ชมท่านอื่นมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างจ๊ะ
อืม ได้เลยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ
คอมเมนต์เข้ามาให้เราหน่อยนะเพราะว่าเราเนี่ยดูแบบนี้เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่ามันสวยมันเปลี่ยนมันพลิกชีวิตจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะกับการตัดแต่งหนังหน้าท้องที่คิวคลินิกแต่น้องข้าวอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านช่วยกันออกความคิดเห็นหน่อย
ใช่ครับผม
อยากรู้ว่าความคิดเห็นค่ะคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเป็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้เราสองคนหน่อยเร็ว
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าในเวลาในในการทำหัตถการนะครับขึ้นอยู่กับไซส์ของคนไข้ด้วยนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยไซส์เล็กไซส์ใหญ่ยังไงนะครับผมเบื้องต้นก็จะอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งนะครับผมนะฮะในการทำหัตถการถามว่านานไหมถึงจะฟื้นเราใช้วิสัญญีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับผมสามารถที่จะปลุกตื่นได้เลยหลังจากที่ทำหัตถการเสร็จนะครับผมแล้วก็ไม่มีอาการเจ็บปวดเพราะเรามียานะครับผมที่เป็นยาที่เราคัดสรรชนิดพิเศษนะครับผมมาเพื่อที่จะ
ค่ะ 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 จ้ะ ค่ะ ใช่แล้ว ใช่
ให้ลูกค้านะครับผมได้เลยนะครับผมอืม
ค่ะ โอ้โหพี่พี่คุณบอกว่าจองไว้แล้วเลิศมากได้ราคาโปรโมชั่น เจ็ดหมื่นเก้าพัน กับอีกเก้าร้อยนะคะ
ฟัง
คุณพันละลายบอกว่าสวยมากค่ะพี่รณพรก็บอกว่าปังมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องข้าวเดี๋ยวให้ดูหลายๆมุมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะมุมตรงแบบนี้ก็เป๊ะขนาดมุมตรงแบบนี้ก็ยังเห็นในส่วนของ curve หน้าท้อง
ใช่ครับ
curve กล้ามเนื้อค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะใครที่กังวลนะบอกว่าอุ้ยแผลยาวจังเลยค่ะแผลแบบนี้นะคะหลังหายแล้วนะคะมันจะเป็นรอยแผลเป็นมันจะรอยเป็นตะขาบไหมคะบอกเลยว่าของเราใช้เทคนิคซีลคอลลาเจนในการปิดแผลค่ะ
อื ม ใช่ครับ
หลังจากนี้ค่ะคนไข้เมื่อหายดีแล้วทานในส่วนของยาลบรอยแผลเป็นแผลก็จะเรียบเนียนเป็นแค่รอยขีดขีดเดียวซ่อนอยู่ใต้ขอบกางเกงในค่ะเวลาใส่ชุดว่ายน้ำใส่บิกินี่เส้นสปาเกตตี้ก็มองไม่เห็นเลยนะ
ใช่เลยครับผมนี่คือความมั่นใจนะครับผมที่ให้คุณได้มั่นใจได้เลยว่าถ้าใครอยากจะตัดแต่งหนังหน้าท้องต้องนึกถึงคิวคลินิกแล้วก็นึกถึงหมอจ้ำนะครับผมหลายคนตามหาตามสถานที่ต่างๆไม่มีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือที่ประจำนี่คือเจ้าของทำเองนะครับผมนะฮะอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับผมใครอยากจะได้หนังหน้าท้องที่สวยๆแบบนี้กับราคาที่คุ้มค่าแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ จ้า
ต้องติดต่อมาที่คิวคลินิกเท่านั้นนะครับผมหนึ่งนะครับแผลต่ำนะครับผมชิดกับเนินหัวหน่าวแบบนี้เลยสองกำจัดปัญหาได้อย่างหมดจดเพราะว่าเราสามารถตัดได้สูงกว่าสะดือหนึ่งเซนติเมตรแน่นอน
เท่านั้นเลย ค่ะ อืม อ่า ใช่
แม้ว่าที่อื่นจะบอกว่าตัดได้เหนือสะดือเพียงหนึ่งเซนติเมตรของเราตัดได้เกินนั้นแน่นอนสามเราตึงแบบนี้แต่ไม่ปิไม่แตกแผลสมานนะครับไม่ต้องเย็บใหม่เพราะอะไรเพราะว่าเทคโนโลยีนะครับผมที่เอ่อเรามีนะฮะทำให้เราสามารถกะเกณฑ์ความตึงได้เป็นอย่างดีและอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือสะดืออยู่ในตำแหน่งที่
ค่ะ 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 ใช่
เอ่อออกมาแล้วสวยที่สุดครับ
เรียกว่าตำแหน่งสะดือเนี่ยเหมาะสมมากๆเลยค่ะตามสรีรศาสตร์ร่างกายของคนเรานะ
ใช่แล้ว
ไม่สูงไปไม่ต่ำไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะเราเนี่ยมีการวัดมีการประมวลผลร่างกายก่อนการผ่าตัดอยู่แล้วนะคะว่าตำแหน่งของแผลตำแหน่งของสะดือเนี่ยต้องอยู่จุดไหนนะคะ
ครับผม
ด้วยเครื่องเลเซอร์สแกนเนอร์ค่ะ
อืม
มันสามารถอ่านมวลร่างกายได้หมดเบ็ดเสร็จเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับใครที่จองไว้แล้วนะครับปีหน้าเจอกันสำหรับคนที่จองไว้ปีหน้านะครับผมใครที่ยังไม่จองตอนนี้ยังทันนะครับผมปกติรักษาสิทธิ์ไว้ได้หกเดือนตอนนี้โปรโมชั่นถึงเที่ยงคืนนี้รักษาสิทธิ์ไว้ได้ถึงหนึ่งปีเต็มมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องนะครับผม่เคสนี้ข้าวหลามนะครับผมกับน้องข้าวข้าวขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับกดติดตามทั้งหมดเพื่อไม่พลาดรีวิวดีๆจากพวกเราสามพี่น้องสามข้าวนะครับ
ค่ะ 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 ใช ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม ใช่แล้วค่ะ อุ๊ยสวยมาก
สวยเนาะ อยากทำบ้างจังแต่ว่าไม่มีตรงไหนจะตัดนะ
ไม่มีเงินตัด
ไม่มีเงินนะประเด็นนะใช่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 
อืม
อืม